ในวันที่ 10 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันพระราชทานรัฐธรรมนูญนะครับในความหมายของคนไทยก็เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปกเกล้านั้นมีการ ยอมลงพระปรมาภิไธยในรัฐธรรมนูญนะครับหลังจากที่มีการ ปฏิวัติการรัฐประหารของคณะราษฎรนะครับซึ่งทำให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับแรกขึ้นมานะครับหลังจากนั้น 10 ธันวาก็มีการ เกิดรัฐธรรมนูญฉบับที่เรียกว่าฉบับพระราชทานหลังจาก 24 มิถุนายนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าในความหมายสากลนั้นวันที่ 10 ธันวาคมนั้นเป็นวันที่ถือว่าเป็นวันสิทธิมนุษยชนสากลนะครับซึ่งถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็เป็นวันที่เป็น วันที่มีนัยยะทางประวัติศาสตร์นะครับดังนั้นกระบวนการที่ท่านผู้ชม ที่บริเวณอนุสรณ์สถาน 14 ตุลานั้นเป็นวันเดียวกับที่มีการชุมนุมหลายจุดเกิดขึ้นในกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับซึ่งมีการจัดกิจกรรมของคนพิการนะครับอยู่นะครับเช่นเดียวกับ วันนี้ตลอดบ่ายนะครับก็มีการจัดกิจกรรมของกลุ่มวีโวซึ่งพยายามจะ ไป รื้อนะครับรั้วลวดหนามนะครับของ รัฐบาลที่ตั้งเอาไว้นะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับแล้วทำให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนจำนวนมากนะครับวันนี้ก็จะคุยท่านผู้ชมฟัง 3-4 เรื่องนี้นะครับนั่นก็คือบรรยากาศการเมืองทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องของสถานการณ์การเมืองทิศทางการเคลื่อนไหวในเวลานี้นะครับวันนี้บรรยากาศทางการเมืองเป็นยังไงนะครับวันนี้ทั้งหมดของวันนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ยบรรยากาศทางการเมืองโดยทั่วไปเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างราบรื่นนะครับแต่ว่ามีความเคลื่อนไหวหลายต่อหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่รัฐบาลพยายามจะขัดขวางการรวมตัวนะครับหรือว่าการแสดงออกซึ่ง มีการประเมินว่า มีการ over action จากฝั่งรัฐบาลมากเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศโดยรวมไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีการประเมินแบบนี้นะครับว่ามีความ over acting ของรัฐบาลมากเกินไปนะครับในการที่ พยายามจะใช้ตู้คอนเทนเนอร์ขนาดยักษ์นะครับสกัดการรวมตัวของประชาชนซึ่งเขาได้ประกาศไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่า ไม่มีการชุมนุมแบบเดินขบวนไปสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำเนียบรัฐบาลหรือสถานที่อย่างสำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์แต่อย่างใดแต่ว่า รัฐบาลนะครับก็กลับกลายเป็นนะครับเหมือนกับว่าเชื่อว่าผู้ชุมนุมนั้นจะมีการนะครับ ชุมนุมกันนะครับแล้วก็มีการขัดขวาง กิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างหนักหน่วงนะครับว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไม รัฐบาลถึงจำเป็นจะต้องมีการนะครับ สกัดการรวมตัวของประชาชนมากขนาดนี้นะครับนั่นคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นตอนนี้เราอยู่อีกมุมหนึ่งของอนุสรณ์สถาน 14 ตุลานะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าประชาชนวันนี้ก็ รวมตัวกันค่อนข้างแน่นขนาดนะครับบรรยากาศช่วงเช้าก็เป็นช่วงที่ถ้าท่านผู้ชมเห็นในอินเสิร์ตก็คือเป็นช่วงที่ทางกลุ่ม vivo นะครับของคุณโตโต้นะครับประกาศตัวเป็นจิตอาสาแบบใหม่นะครับ ผูกผ้าพันคอสีเหลืองไปแล้วก็ พยายามเข้าไปรื้อนะครับลวดหนามรวมทั้งหีบเพลงต่างๆที่รัฐบาลได้ตั้งไว้เพื่อขัดขวางประชาชนในสถานที่อย่างเช่นพื้นที่ที่จะไปสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็กลายเป็นไฮไลท์ของพื้นที่ข่าววันนี้เพราะว่ากลายเป็นเรื่องว่า vivo จะสามารถฝ่าแนวต้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปได้หรือไม่นะครับแล้วก็มีการเหมือนกับจะมีการปะทะกันนะครับมีการรายงานว่าการตั้ง หีบเพลงการตั้งรั้วนั้นสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนหลายต่อหลายกลุ่มประชาชนไม่สามารถจะสัญจรได้นะครับ ในสุดนั้น vivo ก็พยายามจะฝ่าแนวต้านไปนะครับแต่ ก็ เนื่องจากคนค่อนข้างแน่นขนาดนะครับการฝ่าแนวต้านก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ตอนนี้นะครับเรามา อยู่อีกมุมหนึ่งนะครับของ กิจกรรมนะครับที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นอินเสิร์ตเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าการจัดกิจกรรมของกลุ่ม vivo ก็มีคนค่อนข้างมากนะครับขณะเดียวกันนะครับที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลานะครับก็มีข้างหลังของผมเนี่ยนะครับก็มี การ ร้องลำตัดนะครับโดยเพนกวินผลิตชีวลักษณ์นะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนะครับที่เรียกร้องให้มีการยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับดังนั้นภาพใหญ่วันนี้ก็เป็นภาพของความเคลื่อนไหวที่คู่ขนานกัน2ชุดนะครับชุดที่1นะครับก็คือ ชุดที่มีเรื่องของ วีโวนะครับที่พยายามจะฝ่าแนวต้านไปนะครับส่วนเรื่องที่2นะครับก็เป็นเรื่องของกลุ่มประชาชนซึ่งรวมตัวกันที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลานะครับซึ่งขณะนี้ เพนกวินนะครับผลิตชีวลักษณ์นะครับก็กำลังร้องลำตัดอยู่นะครับบทบาทของกลุ่ม vivo วันนี้นะครับเป็นบทบาทที่น่าจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าท่ามกลางกระแสที่เชื่อว่ามีความขัดแย้งในกลุ่มกาดนั้น วันนี้เราเห็นกลุ่ม vivo นะครับออกไปเคลื่อนไหวในแบบที่เขาเรียกว่าเป็นปฏิบัติการพิเศษขณะเดียวกันในพื้นที่ของการชุมนุมนั้นนะครับ กลุ่มกาดอื่นๆนะครับซึ่งเคยมีรายงานข่าวว่าเกิดความขัดแย้งกับ กลุ่มกาดด้วยกันนะครับวันนี้ก็มีการรวมตัวในที่ชุมนุมอย่างคับคั่งนะครับอาจจะยกเว้นกลุ่มฟันเฟืองเพื่อประชาธิปไตยซึ่งประกาศถอนตัวจากภาคีกาดแต่ไม่ได้หมายความว่ายกเลิกความเคลื่อนไหวเรื่องประชาธิปไตยนะครับถอนตัวจากภาคีกาดแต่กลุ่มฟันเฟืองอาชีวะนั้นยังคงประกาศเป็นส่วนหนึ่งของผู้ชุมนุมและประกาศว่าตัวเองจะเป็นคนที่ เป็นองครักษ์พิทักษ์ความปลอดภัยให้กับประชาชนอยู่นะครับวันนี้บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ก็คือว่าเหมือนกับจะมีเรื่องนะครับเหมือนกับจะมีปัญหามีความวุ่นวายแต่ในสุดแล้วนั้นผ่านไปไม่มีอะไรนะครับเหมือนกับจะมีการปะทะกับ vivo ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับ vivo แต่ในสุดแล้วนั้นไม่มีความเคลื่อนไหวที่น่าห่วงกังวลอะไรเกิดขึ้นนะครับทั้งหมดดำเนินไปปกติเรียบร้อยดีนะครับแต่สิ่งที่น่าจับตามองมากกว่านั้นในวันนี้นะครับนอกจากเรื่องความเคลื่อนไหวของกลุ่ม vivo นะครับก็คือเรื่องของ ท่าทีของรัฐนะครับบทบาทของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งวันนี้ยังคงมีลักษณะค่อนข้างแข็งกร้าวกันอยู่นะครับแล้วก็การใช้คอนเทนเนอร์ตั้งในแทบทุกจุดบริเวณที่จะเข้าไปสู่สำนักงานทรัพย์สินได้นั้นกลายเป็นประเด็นที่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์มากว่าสร้างความเดือดร้อนกับประชาชนนะครับแล้วก็มันมีภาพที่เผยแพร่ออกมาเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นภาพของพระที่ตอนเช้านั้นท่านกลับวัดไม่ได้ต้องปีนรั้วแล้วก็ต้องมีกาดนะครับพยุงพระปีนรั้วหรือภาพของประชาชนที่หลายคนเป็นผู้สูงอายุบริเวณเทเวศนะครับซึ่งไม่สามารถจะ ข้ามสะพานเทเวศได้นะครับก็ต้องปีนข้างๆคลองไปนะครับนั่นก็คือภาพที่เกิดขึ้นนะครับซึ่ง ถ้าท่านผู้ชมเห็นอินเสิร์ตก็จะเห็นว่ามันมีภาพแบบนี้ซ้อนกันขึ้นมาว่ามีความเคลื่อนไหวเรื่องของกลุ่ม vivo ด้วยนะครับ ดังนั้นก็กลายเป็นคำถามว่าในสุดแล้วนะครับภาพที่ออกไปทั่วโลกในวันนี้นะครับเป็นวันสิทธิมนุษยชนสากลแต่ภาพที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นเป็นบรรยากาศที่เอาอีกแล้วที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นใช้ คอนเทนเนอร์นะครับใช้ รั้วหีบเพลงต่างๆนั้นขัดขวางการรวมตัวการชุมนุมของประชาชนซึ่งก็น่าจะทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลนั้นเสียหายหรือว่าได้รับผลกระทบกันค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าเป็นการตั้งคอนเทนเนอร์สกัดอากาศนะครับเป็นการตั้งคอนเทนเนอร์สกัดอากาศในเวลาที่จริงๆประชาชนไม่ได้มีการชุมนุมอะไรเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องที่เป็นประเด็นของวันนี้ว่าวันสิทธิมนุษยชนสากลนั้นภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่ออกไปวันนี้ดูจะไม่ค่อยเป็นวันที่ปกป้องสิทธิมนุษยชนสากลเท่าไหร่นะครับ